สวัสดีจ้า สวัสดี ยามสายๆ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินเหรอ FC นี่ มีน้ำมัน มีน้ำ มีปลา นะ แล้วก็มี นี่ ไหลบัวที่ได้มาจากตลาด ไหลบัว เขาเรียกสายบัวหรือไหลบัว ไหลบัวเนี่ยผัดก็อร่อยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไทยอุดรไปเก็บดอกแคนะ มาใส่แกงส้มเรานะ นี่ เดี๋ยวก่อน เอาไหลบัวออกก่อน นี่ มันจะมีไหลบัวนะ ไหลบัว หัวไชเท้า อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ ต้มน้ำ FC ให้เดือดนะ ต้มน้ำให้เดือด เดือดแล้วทำไมนะคะ FC เดือดแล้วทำไงต่อฮะ เดือดแล้วนะใช่ไหม นี่ น้ำร้อนใส่ไปในมะขามเปียก โอเค อ่ะ เราก็เสร็จแล้วเราก็แช่ไว้นะ เสร็จแล้วนะพี่ เราจะหันมาทำตรงนี้ก่อน แป๊บเดียว ใส่เกลือลงไป อันนี้ก็ใส่เกลือเหมือนกัน ใส่เกลือ หมอเขาบอกว่าห้ามกินรสจัดรสเผ็ดนะ เราใส่เกลือ เกลือแทนผงปรุงทุกอย่าง นี่ทอดปลาก่อนเด้อพี่ๆ เด้อ อ่ะ นี่ ระหว่างนี้เราก็จะทอดปลานะพี่ หนูจะทอดหัวปลาไปก่อน นี่ ทอดหัวปลา นี่ ทอดหัวปลาแล้วก็มาใส่นี่นะ อันนี้ก็ใช้หัวปลาสด อันนี้ใส่พริกแกงลงไปแล้ว เราต้องเคี่ยวน้ำแกงส้มให้มันได้รสชาติก่อนเด้อพี่ๆ เด้อ ใส่พริกแกงลงไป มันจะออกทำแบบแกงส้มใต้นะ ระหว่างนั้นเราก็จะทอดปลา โอเค ขอทอดปลาแป๊บนึงเด้อ นี่ ระหว่างรอปลาสุกนะพี่ๆ เด้อ เราก็มาปรุงนะ น้ำแกงส้มของเราพี่ๆ คนให้มันละลาย อันนี้คือแกงส้มใต้นะ ใส่เกลือลงไปแล้วใช่ไหม ใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณแค่นี้นะ ชิมให้มันได้สามรสอะพี่นะคะ ได้สามรส เปรี้ยว เค็ม หวานนะคะ โอเค อย่าเอารสใดรสหนึ่งนำหน้าเด้อ ปลาเราก็อยู่ประมาณนี้ ปลานี่ โอ้โห เขาเรียกว่าปลาแช่แข็งพี่ <laughs> อยู่ในช่องฟรีซ นี่ ปลาที่เราเอาไว้ทำให้ลูกค้าแหละ มันก็มีอยู่นะ เราจะใส่ช่องฟรีซเอาไว้ เราไม่ต้องซื้อปลา แต่เราแกง เดี๋ยวให้ไทยอุดรไปเก็บไอ้นี่ก่อนเด้อ นี่เสร็จแล้วเราก็มะขามเปียกที่เราแช่ไว้ ใส่ลงไปนะคะพี่ๆใส่ลงไป ชอบ ปรุงเอาเลยค่ะ3รสนะ3รสนี่เราใส่ไปแล้วเราก็เคี่ยว ไปสักพักนะ หัวปลาเรา เหลืองแล้วเราก็จะเอาใส่ลงไป นี่เราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะพี่ปลาเราก็ โอเคแล้ว โอเคนะ เราก็จะใส่หัวปลาลงไป FC ที่ทอดนะใส่ไปเลยนะ ที่ทอด นี่ใส่ลงไปนะ จะใส่หัวปลาเนื้อปลาเราก็จะตักขึ้นเอาไว้นะใส่ที่หลังเด้อเนื้อปลาเนี่ย จะใส่หัวปลาลงไป ตอนนี้ก็กำลังทอดปลาอยู่ฝั่งนี้ ปลาขึ้นเอาไว้ก่อนเด้อใส่ทีหลังเนื้อปลา นี่แล้วกินอยู่กันแค่นี้แล้วก็ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่คือปลา เราจะพักไว้แล้วเราก็ใส่ลงไปนะ โอเค ปลาเราก็สำเร็จแล้วพี่ๆ เราก็พักเอาไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยใส่ลงไป นี่ตอนนี้ก็ใส่หัวปลาลงไป หัวปลาเสร็จแล้วใช่ไหมเราต้องปรุงก่อนเพราะอะไรพี่นะเพราะว่ามะขามส้มอ่ะมันจะรัดหัวไชเท้าใช่ไหมเราจะใส่หัวไชเท้าลงไปด้วยนี่โอเคนี่แล้วเราจะใส่ผักทีหลัง โอเคไทยอุดรบอกโอเค นี่ใส่ไปฮะ ใส่ไหม นี่ใส่หัวปลาแล้วก็ ต้มน้ำไปอีกสักพักหนึ่งนะคะพี่แล้วก็ใส่ผักที่มันสุกง่ายๆตามไปทีหลัง เสร็จแล้ว ต้มอีกสักพักหนึ่ง นี่แกงส้ม สูตรข้าพเจ้าอีกครับนะ FC นี่ใส่หัวปลาลงไป รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเด็ดไอ้นี่กันเด้อจ้ะเราก็มาจัดการกับแม่สายบัวแต่แต่งตัวรอไม่เกิดนะคะเพราะว่าเราไม่ได้นัดผู้ใดไว้ ถูกข้าวก็สีทองอลามนี่ เอาน้ำออกก่อนนะ นี่ ก็จะมาจัดการนะ จัดการนางก่อนนางมีใยใช่ไหมพี่ๆเราก็เอาพัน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 ลอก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 นี่แล้วก็ใส่ดังหักก็ดังป๊อกนี่นะ เนี่ยเขาเรียกว่าไหลบัว FC นางก็จะมีใยนะเนี่ยแหละเขาถึงบอกตัดบัวไม่เหลือใยเหลือ ต้องตัดบัวตัดบัวยังไงให้ไม่เหลือใยเพราะมันมีใยนี่ หักเด็ดไปดังป๊อก อ่ะพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บดอกแคโอ้ยถุงถึงมีก็ไม่ใส่โอ้ โอ้ยตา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 ยจะได้กินว่าดอกแคเนี่ยโอ้ยตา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 ยหมดยัง ล่วงไปในนั้นมั่งเปล่าฮะดอกแค ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู เดี๋ยวเอาที่ใส่ให้ ได้กินได้กินวันนี้ฝีมือไทยอุดรกิน
ร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไป
ไปไหน
อาบน้ำเข้าห้องแลบแล้ว
อาบน้ำเข้าห้องแลบกินข้าวก่อนแล้วก็กินยา แป๊บเดียวเนี่ยจะเสร็จแล้วกับข้าวเด็ดไปก่อนเด็ดไปก่อนเด็ดก่อน ให้ได้8 นาทีก่อน <laughs> หนูบอกแล้วว่าอย่าไปลองของรดน้ำต้นไม้น่ะนะบอกแล้วแฮ่
ปิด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 
ปิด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 โอเคโอเค นี่ FC แกงส้มเราหลังจากที่ เนี่ยถ่ายคลิปนี้นะคะ8 นาทีแต่ใช้เวลาทำครึ่งชั่วโมงนะคะพี่ นี่เห็นไหมน้ำนี่ น้ำแกงส้มเราก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หัวไชเท้าสุกแล้วนะพี่ๆเนาะ นี่เราก็ใส่นี่เลยนะ FC โอ้ ใส่นี่ไปก่อนสิ่งที่ไทยอุดรอยากกิน ไหลบัว แม่ไม่เป็นแม่ไหลบัวใส่ตัวล็อกเกอร์เด้อนะ FC แล้วก็ ให้มัน กรอบสักพักหนึ่งนะ เราก็จะใส่นี่เลยนะนางอุตส่าห์นางไปเก็บของนางมา FC นะ ดอกแคบ้านเราเองนะเดี๋ยวเย็นๆค่อยไปเก็บชะอมเนาะนะคะวันนี้กับข้าวเช้านี้ของพี่นัทกับพี่เพชรนะคะก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆเนาะสำหรับเช้านี้นะคะไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยาก อ้อปลาใส่ที่หลังนะคะปลาใส่ที่หลังต้มไปให้เดือดสักพักนึงนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ดอกแคกันเด้อนี่ เคี่ยวมันได้สักพักนึงนะคะพี่ๆเนาะ นี่ แกงส้มของเรานี่ มามามาพี่ตักข้าวมากันเด้อนะคะใส่โอ้โห คนที่ตั้งใจทำนะคะพี่ นางบอกว่า นางไม่ไหวแล้ว นางจะต้องการเข้าห้องแลบแล้วนะ FC บอกแล้วอย่าเป็นเล่นนะ FC อย่าทำเป็นเล่นไปนะไทยอุดรเนี่ยเนาะนี่เสร็จแล้วจ้ะกับข้าวเช้านี้ของเรานะคะตบท้ายด้วยนี่จ้ะนะปลา ใส่ลงไป โอเค เนี่ยแหละแกงส้มนะคะฝีมือพี่นัทมากินข้าวกันนะคะแกงส้มดอกแคบ้านเรานะคะอันนี้ก็อยู่ได้ประมาณ2 วันนะพี่ <laughs> 2 วันนะ 2-3 มื้อแหละนะคะกินแล้วหาไข่มาเจียวนะคะ ไข่มาเจียวไข่มาทอดก็กินกับแกงส้มได้แล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์พี่นัทนะคะฝากดูคลิปด้วยเด้อเป็นค่าโฆษณาเด้อจ้าขอบคุณมากจ้ะมากินข้าวกันจ้ะกินข้าวกินข้าว